กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พ่อเที่ยงก็มีโอกาสดีครับได้เดินทางมาหาคุณยายสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่งครับผมเพราะว่าห่างหายไปโดนเติบครับผมคิดถึงเนาะมาเยี่ยมยามถามข่าวเบิ่งครับว่าคุณยายสบายดีบ่กับบ่แน่ครับวันนี้อาจจะได้ความฝันดีๆตัวเลขเด็ดๆไปแบ่งปันท่านผู้ชมแฟนช่องก็เป็นไปได้เนาะครับเนาะกับบ่แน่ครับผมเอาเป็นคลิปแรกของวีคนี้ไปฟังนำกันเลยครับว่าคุณยายจะมีความฝันมีตัวเลขเด็ดๆไปให้ท่านผู้ชมแฟนช่องหรือบ่ไปเบิ่งพร้อมๆกันครับผมนี่บ้านคุณยายอยู่หลังที่พ่อเที่ยงอยู่ข้างหน้านี่เนาะ <laughs> จะพาข้างหน้าข้างหลังนะครับท่านผู้ชมเนาะเอาไปเบิ่งไปฟังนำกันเลยครับว่าคุณยายจะมีตัวเลขให้ท่านผู้ชมหรือบ่ครับกราบสวัสดีครับคุณยายโอ้โดนเนาะคุณยายเนาะบ่ได้มาเห็นหน้าคุณยายเนาะ
สวัสดีค่ะ คุณยาย
อา ค่ะอา
โดน
พอเที่ยงก็ค่าอย่างยาก
ค่ะจะไปเลาะอยู่
ไปเลาะแน่ก็ติดงานบวชหลานแน่ก็
อืม อา อา
อยู่ใกล้กันก็ได้ส่งจังหันจังเพศนะครับท่านผู้ชมก็เลยบ่ได้เดินทางไปไสมา
แม่นแล้ว
ใช่
ไสวันนี้มีโอกาสดีครับได้มาติดตามความฝันของคุณยายเนาะ
นะคะ แมน
คุณยายเพิ่นก็ว่าโอ้ยบ่แน่ได้งวดนี่สิเข้าสามตัวเป้งๆก็ได้ได้พอ
อืม
เมื่อกี้
เที่ยงเพิ่นว่า
เมื่อกี้ว่าแต่ยังมาคุณยายว่ามีคุณยายย่างมาทางวัด
อือคุณยายมาแต่ทางวัด
บ่
เที่ยวนี้บ่แม่นบ่แม่น
อืม บ่แม่น
สองคนเนาะค่ะเนาะผู้ชายร่างใหญ่ก็บ่แม่น
อืม บ่แม่น ยายเฒ่า ๆ สักมันก็เฒ่ามา อืออือ
ค่ะ
โอ้คุณยาย
ยายมาแต่ทางวัดเดะ
ครับ
อือ เฒ่า ๆ สักมันก็เฒ่า มึงคือจ่มแท้ เพิ่นว่า
<laughs>
มึงก็บ่มีปานนั้นบ่ เพิ่นว่า บ่มีอีหลี ว่า ว่าให้ยาย
ครับ
ค่ะ
อือ บ่มี ว่าบ่มี มีอยู่นี่บาทหนึ่ง โอ้ แม่นอีหลีตั่วล่ะ เพิ่นว่า เออ อั่น เฒ่ายายเฒ่า อือโอ้
ค่ะ
แม่นความมันตั่ว มันบ่ตั๋วตั่วนี้ เพิ่นว่า มึงก็ซื้อเอาติล่ะ เพิ่นว่า อือ เจ็ดแปดสี่ เพิ่นว่า
เจ็ดแปดสี่
แปดสี่ อือ
เจ็ดแปดสี่ครับท่านผู้ชม
เจ็ดแปดสี่
สามตัว อือ
คุณยายเฒ่าๆย่างมาถ้าผุนซักมันก็เฒ่า
อืม อืม มาแต่ทางวัดพู้นน่ะ
แต่บ่ค่อยมีเนาะคุณยายเนาะ
บ่
บ่ค่อยเห็นเด้
บ่เคยเห็น
บ่เคยเห็น
ครับ
บ่เคยได้ยินคือกัน
อืม บ่เคยเห็น
คัน
เป็นคุณ
ถ้าเป็นคุณยายก็จะเป็นคุณยายภูมิเจ้าที่แอดมินไอ
อืม
แม่นถ้าถ้าแม่น
แม่น
เนาะคุณยายเนาะ
แม่น
แต่ว่านี่เป็นคุณยายมาเทื่อแรกยังบ่เคยเห็นคุณยายฝันถึง
บ่เคยเห็น อืม
เพราะว่าซุเทื่อนี่คุณยายจะฝันถึงแต่สองคนผู้
อืม
อืม
บ่าวสองคนเนาะค่ะเนาะคุณยาย
อืมอืม อืม
เทื่อนี้
แม่นอยู่ขันยางมาทางวัดส่วนมากจะเป็นผู้บ่าวสองคนมาก่อหัวบอก
อืม แม่น มาก่อหั้วบอก
แม่น
นี่เป็นคุณยายเฒ่า
อัน
ๆ
อืม
คุณยายพอสิเบิ่งรูปร่างหน้าตาออกบ่คะว่าแม่นคนรู้จักเราบ่หรือว่า
บ่เคย
ไผมาทางใด
บ่บ่เคยเห็นแม่นบ่
บ่เคย
บ่บ่เคยเห็น
อือ บ่เคย
บ่เคยเห็นเลย
เออ เพิ่นว่ามึงคือจ่มแท้ มึงก็ทุกข์ปานนั้นบ่ เพิ่นว่า
ค่ะ
โอ๊ย ก็ทุกข์อีหลีนั่นแหล้ว
<laughs>
ทุกข์จนจ่มนั่นแหล้ว
ค่ะ
ยายว่า
เพิ่นเพิ่นอยู่ในช่วงอายุเท่าใดปีคะคุณยายพอทราบบ่คะ
ห้อยคุณยายก็สิ
โอ๊ยเฒ่าเฒ่าแรง
หลายเติบตัวเนาะ
สักมันก็เฒ่า
เท่า
ฟังแต่ว่าซักมันก็เฒ่ามาเป็นหยัง
เออ
โอ้
บ่ธรรมดาเด้คันสักไม้กระเท่ามาพุ่นน่ะ
อืม โอ้ยบ่ธรรมดาเนี่ย
ก็สิแปดสิบขึ้นได้เนาะ
เก้าสิบพู้นแหล้ว
เก้าสิบกว่าพุ่นแล้ว
เก้าสิบแปดสิบ
อือพู้นแหล้ว
ค่ะ
อืม
อันหลังจากที่ว่าคุณยายผู้นี้มานี่ คุณยายฝันถึงไผอีกบ่คะ
บ่ฝัน
ยังบ่ฝันพ่อยังบ่มา
อืมบ่ฝัน
ฝัน
บ่พ่อเขาบ่มา
ฝันได้จักมื้อล่ะคุณยาย
ฝันแต่เลขออกแล้วสองมื้อ
โอ้
โอ้เลขออกแล้วสองมื้อ
ต่องวด
สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า
อืม อืมสิบเก้านี่แหละ
ฝันมื้อสิบเก้า
นี่ล่ะ เดี๋ยวนี้มันก็ยี่สิบเอ็ดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
แม่นวันวัน
ฝันก็ถือว่า
ฝัน
นี้ก็
ฝันต่องวดหน่อยไม่ไหนเนาะ
แต่พู้นล่ะ ฝันต่องวด
แม่น
อืมแต่ว่าก็
อยู่ที่ต้นวีค
บอกตามตรงก็
ตามที่จริงคันฝันต่องวดมันแม่นเดะ
ครับอืม
เคยจั่งซั้นนะ
ค่ะ
อืมอันยายเพิ่นเอาไปเสี่ยงเพิ่นก็ว่าโอ๊ยก็ย้านออกเลขเจ้าอยู่
เพิ่นเอาไปเสี่ยงแล้วบ่ยายของ
แล้วเอาไป
อ่าสวยงาม
โอ้ยยายของบ่มาเนาะมาผิดมื้อแหม
บ่มา
เดี๋ยวท่าเพิ่นมาเนาะ
บ่มา อืม
<laughs> เอออยากรู้จักว่ายายของไปเสี่ยงเพิ่นฝันแนวใดนะครับท่านผู้ชมเพิ่นถึงว่าออกเลขคุณยาย
ย้านออกอยู่เพิ่นว่า
เพราะว่าคันคันแม่นว่าคุณยายของได้ไปเสี่ยงแล้วเพิ่นฝันดีโอกาสถูกมี
อืม มี
มีนะคะ
อื
มีเพราะว่ายายของนี่เพิ่นก็เคยเอา
ม
เคย
เลขคุณยายไปนอนเสี่ยง แล้วก็ปรากฏว่าเป็นความฝันประกอบกันก็เข้าเข้าอีหลีนะคะ
เสี่ยง เข้า
โอ้เพราะว่าคุณยายของจะมาเสาร์อาทิตย์เนาะคุณยายเนาะ
เสาร์อาทิตย์
เพิ่นก็คุณยายได้บอกสู่ยายของฟังกันบ่
ฟัง
อ
ข้อยืฝันเลข
ม
เราคงต้องเสาร์หน้า
เจ้าเอาไปเสี่ยง เบิ่งเพิ่นว่า
เอ้ยเสาร์นี้แหละ
อืมนั่นล่ะ
เสาร์นี้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็เป็น
เฒ่าสักไม้กนเฒ่าโอ้ยจักแม่นมึงทุกข์น้อเพิ่นว่ามึงก็จ่มจ่มจ่มตั่วบ่มีเงินสิใส่บาตรบ่มีเงินสิซื้อกับข้าวใส่บาตร
ค่ะ
ว่าให้ยายมึงก็ซื้อเอาติล่ะเพิ่นว่าตัวนั้นล่ะเพิ่นก็บอก
ตัวตัวใดนะคะคุณยาย
เจ็ดแปดสี่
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 อืม
เจ็ดแปดสี่งวดว่างหันออกตัวใดนะแม่
หนึ่งหันออก
แปดหกเจ็ด
แปดหกเจ็ด แปดหกเจ็ด
อืม
กับศูนย์สาม
กับศูนย์สาม
อืม
แม่น
บ่แม่นสิลุ้นมางวดนี้นำบ่
เออ แปดหกเจ็ดบ่แน่นะอาจจะเหลือแปดเนาะงวดนี้เนาะ
แม่น แม่น
อืม
อาจจะเหลือแปดเหลือเจ็ดแหละ
เจ็ดแปดสี่
อืมนั่นแหละ
มันศูนย์
ยายก็คิดว่าคือกัน
ศูนย์นี่ก็ หลุดมา
อืม
หลุดมาตั้งแต่ต้นปีหลุดมาเท่าเดี๋ยวนี้
อืม อืม
บ่แม่นศูนย์สิมาแทนเจ็ดบ่ปีก่อนนี่เจ็ดเกือบเบิดปีเลยเด้อคุณยาย
อืม แม่น
วันนี้บ่แม่นสิเป็นศูนย์บ่
จั่งว่าเด้อ
นะคะท่านผู้ชมเนาะลองนำไปพิจารณากันเบิ่งนะคะ ความฝันของคุณยายสองเจ็ดศูนย์นะคะท่านผู้ชมเนาะกะเที่ยวนี้เป็นเทื่อแรก เป็นเทื่อแรกที่ว่ามีคุณยายเฒ่าๆนะคะซักไปเฒ่าย่างมาทางวัดนะคะซุเทื่อนี้บ่เคยฝันถึงเลยนะคะท่านผู้ชมเนาะ
อืมบ่ฝันถึง
นี่เป็นครั้งแรกเนาะค่ะคุณยายเนาะ
อืม ค่ะ
ซุเทื่อนี่จะเป็นผู้บ่าวสองคนบ่ซั้นก็มีเป็ดน้อย
อืม อืม
อ่าผู้ชายร่างใหญ่นะคะท่านผู้ชมเนาะที่ว่าจะมาเป็นทางวัด
อืม บัดนี้ยายเฒ่าๆสักไม้ก่อนเฒ่า
บ่ซั้นก็ จะเป็นคุณยายพระภูมิเจ้าที่
เพิ่นเพิ่นมาผู้เดียวบ่คุณยาย
มาผู้เดียว บ่มีไผประคองเดะย่างป๊อกๆสักไม้เท้ามา อือ
ค่ะ
ก็มายืนอยู่หน้าบ้าน
อืม
ก็เอิ้นนะ
บ่เข้ามาคือเก่า
บ่ บ่เข้า
เออเพิ่นเพิ่นจะบ่ค่อยเข้ามาเนาะเข้ามาทางวัดเนาะ
เหมือนเหมือนแบบว่าอยู่นี่มีพระภูมิเจ้าที่มีคุณยายอยู่
บ่เข้า เขาบ่กล้าเข้ามา
โอ
แม่นค่ะ
้
ย้าน ย้าน
อืมอืมอืม
พระภูมิเจ้าที่ย้าน
มีเทิงพระภูมิเจ้าที่ครับท่านผู้
อืม
อือ
ชมอยู่นี่ก็คือตายายน่ะตายายที่เพิ่นให้เลขสามตัวล่ะครับ
อือตายาย อืม
แม่น
อืม
แล้วก็มีทั้งปู่พ่อปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมาครับอยู่
อืม อืม
แม่น
นี่
อยู่ในที่นี่
เพิ่นเพิ่นก็เลยบ่เข้า
เป็นเป็น
อือเพิ่นบ่เข้า
เป็นที่ที่ว่ามีพระภูมิเจ้าที่หลาย
เพิ่นก็ยืนอยู่หน้าบ้าน
อืมยืนอยู่ข้างบ้าน
เอิ้น
ที่ที่
หน้าบ้าน
หน้าบ้าน
นานี่แหละที่จะเข้ามาก็จะเห็นเป็นพ่อของคุณยาย
อืม อืม
ที่มาจากนอกบ้านแล้วย่างเข้ามาได้
อืม แม่น
นอกนั้นบ่บ่บ่เห็นมีมา
บ่บ่กล้า
แม่นค่ะ
บ่กล้าเข้ามา
แต่แต่ว่าหน้าตานี่บ่บ่คือกับ
คนนอกบ้าน
บ่
คุณยายบ่
บ่แม่น
มันคุณยายพระภูมิเจ้าที่แม่นบ่
อืม บ่แม่น
แต่คนละอย่างเลยแม่นบ่
เอ่อ
อืมคนละ
คุณยาย
แปดเจ็ดสี่
คนละคน อืม
อืมคนละคน
แม่นเนาะค่ะคุณยายเนาะแปดเจ็ดสี่เนาะค่ะเนาะ
อืมแม่น เจ็ดแปดสี่
เจ็ดแปดสี่
โอ้เจ็ดแปดสี่
แม่น
จ้า อืม
เจ็ดแปดสี่เพิ่นมาบอก
อืม
เจ็ดแปดสี่นะคะท่านผู้ชมเจ็ดแปดสี่สามตัวนะคะ
อืม สามตัว
คันแม่นไผบ่มักบ่มักสามตัวนะคะเราก็ไปตัดเลนก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะก็จะมีเป็นแปดเจ็ดเจ็ดแปด แปดสี่สี่แปดเจ็ดสี่สี่เจ็ด
อันเพิ่นย่างไปฮอดหั้นโอ๊ย กูหลงบอกเลขล่างมึงเพิ่นว่าเด้เพิ่นกลับมา
โอ้เพิ่นเพิ่นย่างไปแล้วเพิ่นยังกลับมาบอกเลขล่างอีก
กลับมาบอกเลขล่าง
อ่า
สิบแปดเด้ออีหล่าเด้อเพิ่นว่า
สิบแปด
สิบแปด
สิบแปดเด้ออีนางเพิ่นว่า
โอ้เสือ
อืม อืม
บ่น่ากล้าออกเลย
อืม ซื้อ
อืมโอ้ย่างย่างไปฮอดพุ่นเกือบมาเกือบฮอดหน้าวัดแล้ว
ไปฮอดพู้น เกือบแล้ว โอ๊ย จักแม่นกูหลงเพิ่นว่า
<laughs> มียางกลับมา
อืม กูว่า กูว่าสิบอกเลขล่างมึง กูลืมเพิ่น
ค่ะ
เฒ่ามามันก็ลืม เพิ่นว่า
<laughs>
<laughs> อันนี้คือเรื่องจริง
เรื่องจริง อืม
<laughs> เป็น
อู้พู้นย่างไปฮอดพู้นแน่
เจ็ด
เออ
กลับกลับมาหยังอีกล่ะ
แปดสี่
กูลืมบอกเลขล่างมึงเพิ่นว่า
โอ้เนาะ
ค่ะ
อืม โอ้
<laughs> บอกเลยที่จะหัวเลยเนาะ
เว้าไปแต่อยากหัวหยังวะ
มันเป็นเรื่องจริง
อืม อืม
ย่างไปฮอดบักไกลแล้วจะสิฮอดวัดแล้วยังว่าลืม
บ่ไกลล่ะ ยัง
แมน
ยังสักมื้อเข้ากลับมา กูหลงบอกเลขล่างมึงเพิ่นว่า
สิบแปดครับท่าน
กะ
สิบแปด
ผู้ชมเลขกลางเนาะที่คุณยายเพิ่นกลับลงมามาบอกบอกคุณยายพอผู้อันสองเจ็ดศูนย์อีกครั้งหนึ่ง
แมน ก็ แมน ก็เป็นความฝันเนาะตัวเลขก็บ่ได้หลายอยู่แล้วนะคะท่านผู้ชมเนาะคันแม่นไผมีทุนแหน่เราก็ซื้อขึ้นซื้อลงได้นะ
อืม อืม
ตัดเอาครับท่านผู้
คะ
อืม
ชมผู้ใดบ่มักสามตัวเนาะ
มีเป็นหนึ่งหก หนึ่งเก้า
อืม
หนึ่งแปด
อืม
เลขสามตัวเราก็ตัดเอาก็ได้หรือว่าเราจะเล่นสามตัวนั้นเดียวๆเลยก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคันแม่นไผ
แม่น อืม อืม ยายมักสามตัวแล้ว
ยายมักสามตัวบ่
อืมสามตัว
มักสามตัวหลายกว่าเนาะค่ะเนาะ
อ๋อ
หลายกว่า
คุณยายเพิ่นจะมักเจ็ดแปดสี่ครับผมท่านผู้ชมเนาะ
เจ็ดแปด
นี่ก็เป็นความชื่นชอบแต่ละคนครับผม
อืม
ท่านผู้ชมบ่มักสามตัวก็ตัดเอาครับผมมันก็บ่หลายดอก
ตัดเอา อืม
ว่าแต่ว่าก็โดนแล้วเนาะค่ะคุณยายที่ว่าบ่ค่อยมีความฝันปริศนา
บ่
บ่ค่อยมี
โดนล่ะ
ส่วนมากจะมีเป็นตัวเลขมา
แม่น
อ่า
ซะมากกว่านะคะท่านผู้ชม
มีมีแต่ตัวเลขล่ะส่วนหลาย
ส่วน
ส่วน
เนาะคุณยายเนาะ
หลายมีแต่ตัวเลข
หลาย
มีตัวเลขเนาะ
ส่วนหลายยังว่าโดนแล้ว
ปัญหาบ่มี
อ่า
โดนแล้วปริศนาบ่มา
อืมบ่บ่ค่อยมา
มานี่จะเป็นช่วงผู้ที่ว่าเพิ่นสามตา
ครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขก็ยังคุณยายบอกไปครับเดี๋ยวพอเที่ยงจะขึ้นตัวเลขให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งได้แคปหน้าจอไว้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับตัวเลขยังคุณยายเพิ่นมาสักไม้กระเท่าแต่ว่าบ่บ่เคยเห็นเนาะคุณยายเนาะ
อืม บ่
บ่บ่แม่นไผที่เคยเห็นเนาะ
อืมบ่เคยเห็นหน้าเป็นคนใหม่
เป็นคนใหม่ครับมาบอกงวดแรกครั้งแรก
อืม
ก็ลองมาพิจารณาเบิ่งเองครับเจ็ดแปดสี่
บ่เคย
เจ็ดแปดสี่ย่างกลับเมื่อสักไม้กระเท่าเมื่อฮอดเกือบสิฮอดหน้าวัดแล้วใกล้สิฮอดบ้านเพิ่นแล้วยังกลับมาโง่กลับมาอีกมาบอกว่ากูลืมบอกเลขล่างว่าซั่น
ฮอดเออ เออ
มาบอกหนึ่งแปดอีกครับท่านผู้ชม
อืม
เจ็ดแปดสี่หนึ่งแปดเนาะครับผมนะท่านผู้ชมเนาะไผมาก็ลองเอาพิจารณาเบิ่งครับผมพอเที่ยงกะมีหน้าที่มาติดตามให้แค่เป็นแนวทางเด้อครับท่านผู้ชมเป็นแนวทางตัวเลขมันจะบ่ออกก็เป็นไปได้หรือมันจะเข้าทั้งสามตัว
เออ
ก็เป็นไปได้ครับผมเพราะว่า
แม่น
ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะพิจารณาเองพอเที่ยงก็ให้ใส่ดุลพินิจพิจารณาเอาแค่คลิปนี้พอเที่ยงก็ขอขอบคุณขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมเข้ามาติดตามในช่องสตาร์ดา channel ที่ขาดไม่ได้ก็ขอขอบคุณคุณยายครับผม
อ่า
เพิ่นกำลังสิโทรไปหาพอเที่ยงครับว่าพอเที่ยงเงียบหลายว่าซั่น <laughs> พอดีก็มากเข้ามากันเนาะเอาครับผมคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าให้ท่านผู้ชมทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญเด้อครับคิดเงินกันได้เงินคิดทองกันได้ทองให้โชคดีตลอดปีตลอดปีตลอดไปเนาะครับผมเนาะมันหมานกันสมุทุกคนไปละครับสวัสดีครับคุณยายสวัสดีครับ
ค่ะ